ทศนิยมคูณทศนิยม ง่ายมากๆมาดูครับผม ก่อนอื่นก็เอาจุดออกก่อน แล้วตั้งคูณธรรมดาพอสามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งจ้าสามสี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามเขียนสามทดหนึ่งนะน้องน้องสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งยี่สิบสองใส่สองทดสองคูณต่อไม่ยากสามหนึ่งสามบวกสองเป็นห้าได้ห้าพันสองร้อยสามสิบห้าขั้นตอนสุดท้ายไปดูจ้า คูณเสร็จเราต้องใส่จุดกลับทศนิยมกี่ตำแหน่งเราต้องมานับ นับทั้งตัวตั้งและตัวคูณครับ นับยังไงไปดูชัดๆ นับเลขหลังจุดกันให้ดี นับได้สามตำแหน่งแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปดูตัวคูณ มีหนึ่งตำแหน่งนะลองดูสามกับหนึ่งรวมกันเป็นสี่นับจากข้างหลังเลยทันที นับไปสี่หยุดที่เลขห้าเราจึงใส่จุดหน้าเลขห้าถ้าข้างหน้าจุดไม่มีเลข ให้เติมศูนย์ได้เลยคนเก่ง ได้คำตอบแล้วนะไม่ยาก ตอบ ศูนย์จุดห้าสองสามห้า ไหนข้อนี้คิดให้ดูหน่อย จะเก่งขึ้นถ้าฝึกบ่อยๆ จากที่ยากจะกลายเป็นง่าย เชื่อว่าทุกคนเก่งขึ้นได้